ฮัลโหลครับ ฝากถึงเพื่อน วันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ ฝากถึงเพื่อน คุณก้องนะครับ ว่า คุณก้องพูดดิ ฝากถึงเพื่อนนะครับ
พูดว่าอะไรครับ
ฝากถึงเพื่อน
ตอนนี้
ฝากถึงเพื่อนในห้องนะครับ เอ่อ ทีหลังมันจะด่าจะแกล้ง แกล้งกันตรงๆครับ อย่าไปเอาเรื่องไปบอกครูครับ มันจะหนัก
ออม
มันจะหนักเกินไปครับ
ครับ
มัน มันหนัก
ใช่
มันหนักหนาเกินไปครับ เอาของสูงมาเล่นกับขี้ดินมันไม่ดีนะครับ ก็ฝากแล้ว
แล้วแล้วคุณจะแถลงไขด้วยนะครับ ที่ที่ลอง ลองเสถียรแกเดินเข้าไปด่า กูไม่ได้บอกนะครับกูแค่ระบายออกกับ อาจารย์อ่าลองลองแกน่ะถามว่ามีอะไรระบายออกมากูระบายหมดเลย อาจารย์เลยแบบ เดินเข้าไปหานะก็ต้องแล้วก็อาจารย์เยอะเลยวันนั้นลองเข้าไปอบรมห้องห้องเราอ่ะอย่าอย่าคิดว่ากูนะครับ ครูอาจารย์ให้ถามว่ามีปัญหาอะไรปรึกษาครูได้ปรึกษามึงได้อะไรนะครับครู ปรึกษาแล้วมึงก็เอาไปด่านักเรียนเออครูกูรู้ ต้องเสถียรแกโหดอ่ะกูรู้ครูครูมึงดูนะ มึงอย่าให้กูติดศูนย์ดิหรอกกูกูไม่สนอ่ะ
แล้วก็ฝากถึงครูที่โรงเรียนด้วยนะครับว่า เอ่อ ต่อหน้าเป็นยังไงลับหลังควรเป็นอย่างนั้นนะครับ อย่าได้ อย่าได้
ครับ
อย่าได้ทำตัวแบบ อือหือ
อ่ะ
หน้าไหว้หลังหลอก เอ่อ
ครับครับ
แก้มหอมตูดเหม็นอย่างนี้นะครับ
แล้ว แล้วก็แล้วก็อี ไม่อยากไม่อยากจะพูดแม่งเป็นครูประจำชั้นกู อะไรอะไรมึงก็ด่าแต่กูมึงทำอย่างกับกูเป็นแบบสุดเดนอะเดนอะมาพูดง่าย
นะครับ ผมจะบอก
ๆอยู่ดีๆตอนรับหลังอะตอนมึงคุยกับกูมึงยังเอากูมาอบรมเรื่องเกมด่านู่นด่าด่านู่นด่านี่พอมึงต่อหน้าแม่กูอะนะมึงอะไร อ่าคุณแม่คะอืมดิฉันก็สอนตั้งแต่มามหนึ่งมหนึ่งพ่องเหรอมึงเพิ่งจะมาสอนกูตั้งแต่มสอง อยากจะบ้าตาย
โอเค แป๊บนึงนะครับ ให้ผมพูดก่อน คือว่า
จบ
ผมฝากถึงคุณครูด้วยนะครับว่า
ถ้าจะถ้าจะพูดมันยาว
ถ้า ถ้าจะให้ดีนะครับ ควรพูดแต่เรื่องความจริงนะครับ อย่าพูดเรื่องเท็จ มันจะไม่ดีต่อสุขภาพของคนอื่นนะครับ คือที่ผมจะบอกก็คือ ควรเก็บปากไว้ดีกว่า
ใช่ครับ
เก็บปากไว้ดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวครับ เดี๋ยวกินแกงเผ็ดแล้วเดี๋ยวจะแสบ
เอาเอางี้เอางี้
จะแสบปาก
เก็บ เก็บปากไว้แตกหน้าหนาว
ครับ เก็บปากไว้แตกหน้าหนาวครับ
เก็บปากไว้แตกหน้าหนาวครับอย่าเพิ่งมาแตกหน้านี้
และเรื่องที่ควรพูดนะครับ คือพูดความจริงนะครับ
เดี๋ยวมึงได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่า พูด พูดกับเด็กยังไง พูดกับแม่อย่างนั้นนะครับ อย่ามาค้าขาเฉพาะเจอผู้ใหญ่ เจอผู้ปกครองเขานะครับ ควร ค้าขา
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
ควรค้าขาทุกเรื่องนะครับ
แหม
คือ
มันดราม่ามากเลย
คือว่าที่ผมมาบอกคือ กูจะบอกหลายครั้ง เออ พ่อพ่อแม่นะครับ ถึงเป็นที่เคารพนะครับ ก็ ก็ควรเคารพเด็กบ้าง ในเมื่อ ดี เอ็น เอ มันก็เหมือนกันนะครับ
ครับ
เออ ไม่ใช่ คนนึงมันเป็นลิง อีกคนนึงมันเป็นกิ้งก่านะครับ
นะฮะ
ไม่ใช่อย่างนี้ครับ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ สายเลือดเดียวกัน ควรพูดให้เหมือนเหมือนกัน เอาใจใส่เหมือนกัน อย่าได้ อย่าได้คนนี้รวย เอ่อ ควรไปพูดให้คนรักคนนี้แม่งยากจน เอ่อ ขี้เรื้อน เสื้อผ้าไม่ใส่ กางเกงในไม่เคยจะถอด
อ่ะ
อย่างเงี้ย อย่าอะไรกันนะครับ ส่วนไอคนชื่อว่าพี่ก้องติด
อ่ะ ฝากถึงแบบแฟนคลับอ่าคนติดตามที่ชอบนะฮะบอก
ส่วน ส่วนไอคนที่ บอกว่าพี่ก้องติด
กูยอมรับครับว่ากูติดเกมฮะ
ไอส่วนคนที่บอกว่าพี่ก้อง
แต่กูก็ไม่ได้ติดจนเสียการเรียน
แป๊บนึง ส่วนคนที่บอกว่าพี่ก้องติดเกมนะครับ ก็ควรระลึกถึงว่าเวลาไหนควรเล่น เวลาไหนไม่ควรเล่น คือพี่ก้องเขาไม่ได้เล่นทุกเวลานะครับ เขาก็เล่นบางเวลา ไม่ใช่จะเล่น
คนเรามันต้องมีเวลาผ่อนคลาย
ใช่ครับ เอ่อ เด็กดีควรเอาอย่างที่พี่ก้องนะครับ
ครับ
ส่วนผมคือ แม่งทั้งวันครับ วันไหนวันหยุดกูเอาหมดครับ
อ่ะ
แต่ผมเรียนดีนะครับ ไม่พูด โอเค ไอที่จะฝากถึงก็
แล้วก็ฝากถึงคนอื่นนะที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคุณคิดคุณคิดดู
โอเคครับก็
ไม่มีโอกาสในกูจะพูดเลย
ก็คือว่าที่ผมจะบอก คือที่ผมพูดไปทั้งหมดอะ ควรเอาเก็บไปฝัน เว้นให้ดูตูด เออ หรือว่า ควรเก็บไปฝันนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันจะ ไม่ มันจะยาวนะครับ ถ้าจะให้เป็นเรื่องยาวยาวนะครับ ควร เก็บปากไว้แดกข้าวเหนียวดีกว่า อย่า อย่าอย่าได้ปริปากพูด
มะนาว มันใหญ่มันยาว
อย่าได้ปริปากพูด
ครับแดกมะนาวเลยนะเนี่ยมาแดกนะ
ส่วนเพื่อนที่ว่าพี่ก้องติดเกม
เร็วอ่ะเร็วตรงๆเลยนะถึงเราจะทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยยิ่งจะมีคนเกลียดพี่มากขึ้น
ผมทำ ที่ผมทำคลิปกับพี่ก้องไอ้ตีสองตีสามน่ะ
รู้ไหมพี่เดินเข้าโรงเรียนมันทำหน้าไง
ไอ้ตีสองตีสามอ่ะ ที่ผมทำคลิปน่ะ
เฮ้ยตีสองบ้าน อะไรเนี่ยสี่ทุ่มครึ่ง
เออ นั่นแหละตีไม่เวลาที่เราอะตอน
อ๋ออ๋ออ๋ออันนั้นมันหยุด
เจ็ดโมงแปดโมง เจ็ดโมงแปดโมงเช้าคือวันหยุด วันถ้าไม่ใช่วันหยุดก็น่าจะ ก็น่าจะตีส อัพเสร็จ ส่วนผมก็จะอัพตอนที่ผมนอนแล้ว อัพทิ้งไว้ ไม่ใช่มานั่งมัว หาจิ้งจกกินนะครับ ไม่มัวหาจิ้งจกในหน้าจอคอมกินนะ ไม่มัวนั่งเล่นเกม
ไม่ใช่ว่า อ่าฮะ
ไอ้นู่นไอ้นี่นะครับ คือ เราไม่ได้ติดเกม ถึงขั้น
เอ้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ส่งอนิเมะ
เราไม่ได้ติดเกมถึงขั้นบ้าคลั่งจะฆ่าตัวตายนะครับ คือที่ผมจะบอก ผมไม่ได้บ้าคลั่งจะฆ่าตัวตายนะครับ ผมจะ ฆ่านักเรียนตายเลยครับ เงียบไปเลย
รู้ไหมเร็วพี่เดินเข้าโรงเรียนนะคนนะเขาพูดกันใหญ่เลยแบบกูอยาก กูอยากจะผูกคอตายมากตอนที่คน
บอกว่าครับ
คิดดูอะอยากจะแบบเดินเข้าไปมึงเรื่องของมึงเหรอเออเรื่องเรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึง
เดี๋ยวผมจะเอาประจานให้ครับ
แม่งแล้วก็วิชาพละนะกูตีบอลเล่ไม่เป็นวันนั้นน่ะวัน ไม่ไม่ไม่พี่จะพูดให้ฟังตอนนั้นน่ะตอนคาบโมงชั่วโมงเรียนน่ะเดินเข้ามานะอาจารย์ผู้หญิงด้วยสอนสอนบัลเล่ต์เดินเข้ามา หน้าหน้าตาก็ดีเรียนก็พอได้พอใช้ กีฬาไม่เป็นแล้วใครจะ แล้วใครจะเอาเข้ากลุ่มด้วยกูแล้วผมพี่อะตอบตอบโต้ไปเลย เอา มึงพูดงี้ไหมวะ <laughs> พูดเบาๆนะไม่ให้อาจารย์ได้ยิน
โอเคแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยพูดงี้ได้ไง เธอเป็นครูฉันเป็นนักเรียนมึงมีหน้าที่สอนกูดิ
ผมอ่านผมจะบอก เรียนก็เก่งหน้าตาก็ดีกีฬาก็ไอ้กีฬาไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหม ไอ้ที่บอกไอ้ที่เขาบอกว่าอะไรนะ
อ่าอ่า
เรียนก็ดีหน้าตาก็ดี
เรียนไม่ได้ถึงเก่งหรอกพอได้
เออนั่นแหละ กีฬาไม่ได้ใช่ไหม ไอ้แค่ตีวอลเลย์ไม่ได้ใช่ป่ะ
มัน เออคือจะบอก
ไม่ที่ครูเขาบอก
ไอ้คำพูดมันเรียนก็เก่งนะ
ไอ้ที่
หน้าตาก็ดีเนี่ยแม่งเหมือนกับประชดเหมือนกับแบบเอาเอามีดมาเสียบหัวใจอะ
ไม่เอาเอาแบบว่าที่ครูเขาพูดเท่านั้นเอาบอกมาให้ผม
มาเลยว่ามา
บอกผมมาเร็วๆคลิปนี้จะทำแค่สิบนาทีพอ สิบสองนาที
อ่าใช่ไหมอาจารย์ อาจารย์แกก็มาอาจารย์มันเป็นผู้หญิงใช่ไหมแกก็แบบพูดแบบโอ้โหนักเรียนที่แบบแกไม่ชอบแกก็เอออย่างนั้นอย่างนี้นะพอเวลามาเจอแม่ พี่พี่ตกใจเลยเฮ้ยคนละคนเลยแบบว่า อ่าคุณแม่ อ่าแบบแม่พี่บอกว่าเออไปบอกแม่พี่เนี่ยบอกแม่ก็ อาจารย์คนเนี้ยมันไม่แบบไม่สอนไม่ไม่ยอมให้ผมเข้ากลุ่ม ไม่นะบอกแม่แม่เลยไปบอก รองรองผอรองผอไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยฝ่ายปกครองฝ่ายปกครอง ครูถามว่าแล้วแล้วแล้วรู้ไหมมันแก้ตัวมา มันบอกว่า อ่ เพื่อนไม่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนไม่ยอมรับกูก็เลยไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใจอะไรเงี้ยเออไอ้เหี้ยแม่งเพื่อนกูอะมันให้เข้าอยู่แล้วแม่งมึงเหรอมีปัญหาไอ้สัตว์อืมอืม
โอเค ที่ผมจะบอกคือ ที่หลังนะครับ
อารมณ์อารมณ์
ขอให้คนเข้า
เดี๋ยวกูก็ย้ายแหละเดี๋ยวเดี๋ยวหลังกูจะเอาไดไดนาไมต์
ที่หลังอ่ะ เอาให้เท่าเทียมกันนะครับ ลืมเลยว่า
พูดดีมากอะต่อหน้าแม่ง
ลืมเลยว่าจะพูดอะไร ไอสัตว์มึงอย่าสองมาตรฐานนะ
ใช่
อย่าสองมาตรฐาน ไม่ชอบนะครับ คนสองมาตรฐานนะ แม่ง อย่า อย่า อย่าทำตัวสองมาตรฐานให้มาก ไม่ชอบครับ สองมาตรฐาน อ่า มัน มันกวนตีนเกินไป
รู้ไหม รู้ไหมสอนอะมันสอนอะมันสอนรู้ไหมมันไปสอนไอ้คนเก่งๆไอ้คนไม่เก่งอะมันไม่ค่อยจะสนใจ
ผมมาบอกครับ
อ้าวเฮ้ยมึงเป็นครูได้ไงอะไรเงี้ยพี่ก็มานั่งคุยกับเพื่อนสองสามคนเฮ้ยเอ๊ะ
มึง โอเค งั้นผมจะบอก มึงอย่าเอารัดเอาเปรียบคนอื่นดีวะ
มามาเลย
แม่ง ไอคนเก่งๆอ่ะ รู้ว่าสอนน่ะจะได้เก่งขึ้น ไอคนที่อ่อนถ้าไม่สอนก็ไม่เก่งไม่พัฒนาอะไรเลย เหมือนกับมึงให้มึงให้เกียรติคนมีตังค์
ถูกถูก
มึงให้เกียรติคนมีตังค์ แล้วคนที่มันไม่มีตังค์ยากจนมันเป็นไอขาดตามเป้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่สนใจ อ่า มัน
ไม่ไม่คือแบบมันมันเอาใจพวกเด่นเด่นทำตัวเด่นเด่น
ก็เหมือนผมมันแหละ แต่ แต่ผมไม่แต่
พี่เด่นแกก็โอ้
แต่ผมเรียนดี
ทำอย่างนั้นพี่ก็กูอยากจะอ้วก
ผมเรียนดีแต่ว่าไม่มีใครไอ้นี่เฉยๆ เพราะว่า
คิดคิดดูวันนั้น
ไอ้เมฆก็เรียนดีนะ แต่ว่า แต่ว่าคือเขาเนี่ย
รู้ไหมวันนั้น
ทำไมวันนั้นอะไอ้เมฆอะ
คือคือจะพูดให้ฟังว่าแบบวันนั้นนะพี่เห็นเพื่อนที่แบบอาจารย์ชอบหมดแล้วอะนอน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 เมียบลงกับพื้นนอนแบบหลับเลยแต่อาจารย์ก็แบบพูดแบบยอนะว่าแหมกิติพงษ์เธอนอนทำไมลุกขึ้นมาแบบพูดไม่ถูกกับอาจารย์อาจารย์แกพูดแบบเออแล้วไอ้นั่นก็ลุกขึ้นมาเพื่อนไม่รอนะเพื่อนแบบเฉยพอกูกวนเพื่อนนะทำท่าแบบนั่งนั่งผงกหน้าแบบเหมือนจะหลับอะ
โอโอเค
แม่งทวงแม่งทักเลยนิติพัฒน์ไปล้างหน้า
โอ โอเคนะ
โอ้โหกู ใจกูละลาย
ที่เพื่อนใช่ไหมที่บอก เพื่อนหรือว่าครู
จบเหอะ
เอาดีๆเร็วๆเพื่อนหรือว่าครู
อืม
บอกว่า
ครูแม่งเพื่อนอ่ะมันไม่บอกหรอก
ครูพูดเหรอ
ครูครูมันจับผิด
โอเคที่เดี๋ยวผมจะบอกก็คือ ถ้าจะถ้าจะกวนตีนอย่างนี้นะ
ฮะ
มากวนตีนกับกูครับ เดี๋ยวกูจัดให้ คุยทางไหนก็ได้ครับสกายโทรศัพท์เฟซบุ๊กเดี๋ยวผมกวนให้ได้แน่นะครับ
กูอยากกินร้องไห้
ผมกวนให้ผม นักกวนระดับเทพ
เป็นเป็นผู้ชายตัวเล็ก
ตัวเล็กพ่อมาใหญ่กว่ากูอีก
ๆมันเหมือนกับหงส์ในฝูงกาเลยคิดดู
เหมือนกับหมาในฝูงตีนนะดิ
เร็วๆมันเหมือนกับหงส์ในฝูงกา
ผง เหมือนกับหมาในฝูงตีนนะดิ
อ่าฮะ จบเพอะริวจบเพอะ
โอเคครับ
เดี๋ยวแม่งก็เอามาแฉกูอีก
อย่านะครับอย่าดราม่าเรื่องนี้ครับคนดูก็อย่าดราม่าใครที่เอาไปบอกครูบอกไปเลยครับมาบอกนี่ เด็กเด็กชายKoonRiwครับเด็กชายKoonRiwมาบอกครับแค่นี้แหละ
ไม่กลัวหรอกบอกกู
ไม่กลัวครับ
กลัว กลัวกลัวมันเอาคอมไปกลัวเอามันมันเอาไปฉายกับโปรเจคเตอร์
ถ่ายไปดิ
แล้วใส่เสียบใส่ลำโพง
ผมผม
กลัวแค่นั้นน่ะ
ผมบล็อกคลิปเนี่ย ผมบล็อกคลิปเนี่ย แล้วแฮกทั้งตัว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คือบ่นไปเรื่อยๆพึมพำพึมพำ
ไม่ต้องบล็อกปล่อยปล่อย
โอเค
ปล่อย
บ่นไปเรื่อยๆพึมพำพึมพำอยากจะหาเรื่องก็มาหาเรื่องกูกับพี่ก้องนะครับ โอเค
ชื่อคลิปชื่อคลิป
สำหรับ
ชื่อคลิปความความ
ไม่
ชื่อ
ชื่อคลิปคือ
ชื่อคลิปความความทุกข์ของกล้อง JKJ นะฮะ
ความ อ่าชื่อคลิปการบ่นพึมพำของKoonRiwและ JKJ โอเคครับสำหรับวันนี้ จะบ๊ายบายก็ได้กูบ๊ายบายโอเคบ๊ายบาย